ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับ หรือใครได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้ หรือใครได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้นานแล้ว ฉันได้รับนานแล้ว มันก็เหมือนเดิม ซ้ำๆไม่มีผลอะไร นั่นนะครับ นั่นก็คือการได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้ นั่นก็คือเพจของคุณมีสิทธิ์นะครับ ได้รับการแนะนำแบบไหนครับนะครับ บางคนบอกว่าฉันก็ได้รับปกตินะครับ มันก็ไม่ได้เกิดทำอะไรให้ช่องของฉันที่จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ฉันก็ลงคลิปปกติทุกวันทุกวันก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้ช่วยอะไรในการแนะนำเพจนะครับ หรือโปรไฟล์เปิดโหมดมืออาชีพของฉันเลย นั่นแหละครับเพื่อนๆ นั่นคือเพื่อนๆหลายๆคนยังไม่เข้าใจ หรือมือเก่าหรือมือใหม่ในช่องของเรา ต้องถามก่อนว่าใครที่ได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ นั่นก็คือคุณมีสมบัติที่ครบ 3 อย่าง นั่นก็คือ 1 ละนะครับ การเข้าถึง การเข้าถึงในที่นี้หมายถึงว่าเราลงคลิปวิดีโอ เราลงภาพนิ่ง เราลงสตอรี่ เราไลฟ์สด เราลงคลิปสั้นหรือคลิป reel หรือคลิปยาวตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่เนี่ย ทั้ง 5 ข้อนี้เราลงทุกวันเราลงสม่ำเสมอนะครับ การเข้าถึงหรือการมีส่วนร่วมการทักทายเป็นเพื่อนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ แค่นี้เราทำเสมอใน 5 ข้อนี้ในข้อ 1 นั่นแหละครับ มาดูในข้อ 2 เราปฏิบัติตามกฎนโยบาย นั่นก็คือ 1 นโยบาย partner นโยบายการสร้างรายได้ นโยบายมาตรฐานชุมชน เราแชร์เนื้อหาที่มีคุณภาพ หรือเราลงคลิปที่มีคุณภาพ เอาง่ายๆหรือเป็นคลิปของเราเป็นต้นฉบับเรานะครับ เราทำเองถ่ายเอง เราไม่ได้ไปก๊อปปี้งานคนอื่นมา เราทำเนื้อหาหรือความคิดที่สร้างสรรค์ในช่องของเรา หรือเอาง่ายๆนะครับ อย่างเช่นกับผมเนี่ยทำช่องเกี่ยวกับครีเอเตอร์การแนะนำการสอนต่างๆเนี่ยผมทำสม่ำเสมอสม่ำเสมอนะครับ ผมสร้างตัวตนขึ้นมาภายใน 60 วัน หรือจนมาถึงตอนนี้นะครับ ผมทำต่อเนื่อง ผมไม่ได้เปลี่ยนไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นทำแบบต่อเนื่อง แล้วเพื่อนๆล่ะนะครับทำคลิปให้มีคุณภาพแบบนี้ไหม นั่นก็คือ 3 อย่างเนี้ยถ้าเพื่อนๆทำแล้วนะครับ ได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้ นั่นก็คือคลิปของเรามีคุณภาพ ช่องของเรามีคุณภาพ นั่นก็คือช่องของเราเป็นตัวตนของเรา บ่งบอกถึงว่าเพจหรือ Facebook AI เขาจะดันช่องของเราให้มีการเติบโตมากขึ้น แล้วต้องทำยังไง เรามาดู นะครับพอเรากดเข้าไปเราเห็นแบบว่าเพจไม่แนะนำพอเราได้แนะนำแล้วใช่ไหมถ้าเราทำในประเภทแบบนี้หรือสิ่งนี้นะครับเพจของเราก็ไม่สามารถแนะนำให้คนอื่นหรือนะครับคนที่มาเห็นโพสต์เราเนี่ยนะครับจะโดนปิดกั้นหรือจะไม่แนะนำเลยถ้าเราทำแบบนี้นะครับอย่างเช่นนะครับเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนที่เพจเขาไม่แนะนำคืออะไรครับอย่างเช่นความรุนแรงนะครับการเมืองโศกนาฏกรรมรูปภาพต่างๆนะครับความรุนแรงนะครับคืออันนี้คือ Facebook เขาไม่ยอมรับจริงๆนะครับในกลุ่มของชุมชนนโยบายนะครับของ Facebook นะครับอันนี้คือเราไม่แนะนำนะครับ2นั่นก็คือการคลิกเบตหรือการแจกของรางวัลต่างๆนะครับสองอย่างนี้นั่นก็คือคลิกเบตนั่นก็คือเอาง่ายๆคือเราลงคลิปไปแล้วมันไม่มีเนื้อหาที่ตรงกับปกหรือตรงกับข้อความโพสต์ของเราหรือใต้โพสต์มันไม่สอดคล้องกันหรือมันไม่ balance กันมันไม่สมดุลกันเอาง่ายๆอย่างเช่นผมลงคลิปเนี้ยนะครับไม่ได้พูดอะไรเยอะไม่มีเนื้อหามีแต่น้ำแต่ไม่มีเนื้อแต่พอหน้าปกสวยหรูนะครับพอกดเข้าไปแล้วไม่มีอะไรเอาง่ายๆเหมือนกับว่าไม่เหมือนจริงนะครับเหมือนกับคล้ายกับเหมือนหลอกลวงประมาณนี้หลอกให้เราไปกดลิงก์หรือกดดูวิดีโอในคลิปนั้นนะครับเกิดการสะสมถ้าเราทำบ่อยๆเกิดการสะสมในคลิปเราเกิดการสะสมในช่องของเราไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นความเสี่ยงครับเพจของเราก็จะโดน drop ลงหรือปิดกั้นการมองเห็นอาจจะไม่แนะนำเพจในช่องของเราได้แล้วก็คือการแจกของรางวัลการแจกของรางวัลนั่นหมายถึงว่าการชักชวนนะครับให้คนอื่นมาดูในคลิปนะครับประมาณนี้เอาง่ายๆนะครับเพื่อนๆคงจะรู้นะครับและสุดท้ายนี่ก็คือก็3คือการแนะนำนะครับข้อไม่เท็จจริงเอาง่ายๆคือเป็นเท็จอย่างเช่นปลอมแปลงเอกสารนะครับคือการใช้คำพูดแบบผิดๆนะครับเอกสารต่างๆที่มันผิดนะครับประมาณนี้นั่นก็คือนี่แหละครับเพื่อนๆเพจที่แนะนำนะครับมันมีความหมายแบบนี้ฉะนั้นแล้วผมอยากให้เพื่อนๆลองไป ปรับใช้แล้วก็วิเคราะห์ดูว่าในช่องของเราเนี่ย มันถึงเวลาที่เราจะปรับปรุงหรือยัง นะครับ เริ่มสร้างตัวตนแบบผมเนี่ยลองดูว่า เราจะพัฒนาแบบ ยั่งยืนค่อยๆก้าวไปทีละอย่าง ผมเชื่อว่าความสำเร็จนั้น มันมีแน่นอน เพียงแต่ว่าเราอย่าใจร้อนใจเย็นๆ นะครับ คือเพจเราแนะนำเนี่ย ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันลงคลิปอะไรไปก็ได้ ฉันทำอะไรไปก็ได้ เพจก็จะแนะนำมันไม่ใช่ กลับไปดูที่เพจที่แนะนำมันคืออะไรและเพจไม่แนะนำคืออะไรนั่นแหละครับเราลงคลิปที่ผิดคลิปนี้ ก็ไม่สามารถแนะนำก็เป็นไปได้ช่องของเราก็จะ drop ลงไปเรื่อยๆนั่นแหละครับเพื่อนๆ